สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมงสิพามาเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูค่ะ นี่เป็นหมูติดมันค่ะ หมูเนื้อแดงติดมันแหน่เล็กน้อยค่ะ นี่คือหน่อไม้เคี่ยนต้มเรียบร้อยค่ะ ใบน้ำยานางค่ะ น้ำยานางขุ่นๆ หมกใส่ผักอีตู่ ใส่ข้าวเบียร์ อันนี้ก็คือเคี่ยงที่สิหมกค่ะ กระเทียม ตะไคร้ หอมแดง บักพริกค่ะ หมกใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ชูรส น้ำปลาล่ะค่ะ ผัดเคี่ยงค่ะ เอาหมูลงไปผัดค่ะ หมูลงผัด ผัดใส่เคี่ยงค่ะ เคี่ยงหมก ลูกโดดค่ะ ปรุงเคี่ยงก่อนค่ะ พอติดไฟใส่อีก น้ำยานางลงไปค่ะ ผงขี้ข้าวเบียร์ค่ะ เบียร์ลงไปเลย เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าใส่สีนัวๆ คลุกๆ น้ำปลาร้าค่ะ จั่งค่อยแซ่บ ผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ติดไฟใส่อีกรอบหนึ่งค่ะ แตะซิมเบิ่งรสค่ะ เติมน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่ออันน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าอีกหน่อยหนึ่ง ผักค่อยใส่ทีหลังค่ะ ผักอีตู่ค่อยใส่ทีหลัง ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แขนรั่วๆค่ะ สุกแล้วที่เรียบร้อย ปิด ถอดไฟได้เลยค่ะ ซิมเบิ่งรสชาติค่ะพี่น้อง สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เติมน้ำปลาอีกหน่อยนึงค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยแล้วกินได้เลยค่ะ แล้วแล้วพี่น้อง ตักใส่ถ้วยใส่จานเรียบร้อยแล้ว หมกหม้อหน่อไม้ แซ่บๆยามแลงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ